วันนี้ผมพูดเรื่องของประเด็นการด้อยค่านายก คืออาการด้อยค่านายกเนี่ยมันจะเกิดอาการทุกครั้ง ที่รู้สึกว่าตัวเองหมดค่า เมื่อตัวเองหมดค่าเนี่ยก็เลยไปด้อยค่าคนอื่น นี่เป็นอาการของคนหิวแสง บอกเลยนะตอนนี้มีคนหิวแสงเยอะมาก นะใครเข้ามาแล้วขออนุญาตนะต้องขออภัยทักไม่ทันแล้วก็ไปแล้ว ก่อนที่จะเข้าประเด็นเรื่องของการที่มีคนด้อยค่านายก แล้วพวกนี้ผมถึงบอกว่าเป็นพวกหิวแสงเนี่ย แล้วก็ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนั้นเนี่ย มันมีอยู่สองเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง นะตอนนี้ เศรษฐกิจเราก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยทำงานหนักน่าดูและตอนนี้ไปร่วมถก นะเวทีอนุภูมิภาค ลุ่มน้ำโขง8ประเทศที่สาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้นายกอยู่จีนนะฮะ2 วัน 3 วันเนี่ยวันนี้เป็นวันประชุม นะครับ เมื่อไปอยู่จีนแล้วก็หน้าที่ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรี นี่คือเรื่องที่หนึ่ง นะที่บอกว่านายกนะข่าวสารวันนี้อาจจะไม่เยอะแต่จริงๆเยอะนะฮะข่าวสาร เรื่องที่สองเรื่องสั้นๆเป็นเรื่องของคุณทักษิณนะช่วงนี้ปรากฏตัว วันที่13พฤศจิกายนนี้จะมีการเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี คุณสราวุธเพชรพนมพรนะในฐานะตัวแทนพรรคเพื่อไทยสู้กับก้าวไกลสู้กับพรรคประชาชนเนี่ย นะสองพรรคนะชิงความ ชิง ตำแหน่งนายกอบจ.อุดรธานีซึ่งพรรคเพื่อไทยก็หมายมั่นปั้นมืองานนี้ นะพลาดไม่ได้คุณทักษิณเลยต้องนะบินไปหามวลชนจังหวัดอุดรธานีวันที่13 14ที่จะถึงนี้ อุดรธานีต้องบอกนะเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยปล่อยให้พื้นที่นี้ เป็นสีส้มไม่ได้หลังจากที่ ถูกเจาะไข่แดงช่วงเลือกตั้งสสมาหลายที่นั่งพอสมควร เพราะฉะนั้น อุดรธานีหมายมั่นปั้นมือว่าพรรคเพื่อไทยจะมีชัยคว้าได้นะครับก็เลยมีการ นะลงไปพื้นที่วันที่13 14นี่คุณทักษิณ ส่วนวันที่14นี่พรรคเพื่อไทยจะไปจัดเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานี เรื่องเมื่อวานนี้นะครับ เอา ผมดูเนี่ยการบูลลี่เนี่ย ผมแยกเป็น3หัวข้อใหญ่ๆที่เราเห็นว่าทำไมช่วงนี้มันมีคนชอบด้อยค่าคนอื่น ชอบบูลลี่คนอื่น นะด้อยค่าคนอื่นโดยเฉพาะการด้อยค่านายกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมเชื่อว่าหลายคนทราบแล้วว่าเป็นเรื่องการด้อยค่าเรื่องอะไร นะฮะ การ ด้อยค่านักการเมืองเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่า นักการเมืองเขา ฉลาดน้อยกว่าคุณคุณฉลาดมากกว่าเพราะคุณอยู่วงนอก คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ด้านนั้นด้าน แต่คนที่ยังเป็นผู้ปกครองเนี่ยมันต้องลงไปเล่นการเมืองต้องอยู่ในระบบการเมืองส่วนคนวิจารณ์เนี่ยมันจะอยู่ที่มืด นะฮะต่างกับคนที่จะลงเลือกตั้งมันอยู่ในที่สว่าง นะมันก็เป็นสปอตไลท์ฉายเพราะคนทุกคนไม่ได้ฉลาดหมดอย่างกรณีผมยกตัวอย่าง เลือกตั้งเมื่อวานนี้ที่สหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ ชนะ นะชนะกัมมาลาแฮร์ริส นะจาก นะริพับลิกันชนะเดโมแครตว่างั้นเถอะ มีคนบูลลี่ นะบูลลี่ไว้หลายเรื่องนะครับ นะบูลลี่อย่างแรกว่าทรัมป์เนี่ยไม่ชนะหรอก เพราะมาเลือกตั้งครั้งที่สองแล้วเขาเคย นะเป็นประธานาธิบดีมารอบแล้ว นะ แล้วก็ทำผลงานไม่ประทับใจ แล้วก็พฤติกรรมของทรัมป์เนี่ยชอบเต้นมีอะไรก็เต้นนู่นเต้นนี่นะทรัมป์เนี่ยเขาเป็น คนสายบันเทิง เพราะต้องบอกนะทรัมป์เนี่ยเป็นหุ้นส่วน ในกิจการเกี่ยวกับสายบันเทิงหลายอย่างเช่น Miss Universe เนี่ยก็ของ โดนัลด์ทรัมป์เมื่อก่อนนี้นะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เปลี่ยนมือไปหรือยังนะก็ นะ Miss Universe อย่างนี้ เรื่องมวยปล้ำอย่างนี้เนี่ยที่ทรัมป์เขาเป็นหุ้นส่วน มีคนบอกว่าทรัมป์เนี่ยเหมือนคนบ้า นะอย่างกรณีช่อ น้องช่ออมส้มด้อมส้มเนี่ย ช่อบอกว่านะเคยฟันธงว่าคนอเมริกัน ไม่เลือกคนบ้า สุดท้าย คนบ้าชนะฮะ นะฮะเมื่อวานโดนัลด์ทรัมป์ชนะ นะฮะหมูเด้งก็ชนะเพราะเลือกกินแตงโมของโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> ปรากฏว่าคนบ้าชนะ แล้วคนบ้าประกาศเลยฮะโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเลย ว่าต่อไปนี้ในยุคของเขาเป็นประธานาธิบดี เป็นยุคทองของคนอเมริกัน คนบูลลี่เขาเต็มเลยฮะ สุดท้ายเขาได้เป็นประธานาธิบดี แสดงว่าคนอเมริกันอยากเลือกคนบ้าแล้วเลือกคนดีไปแล้วมัน นะ เลือกคนดีไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จในการฟื้นอเมริกา เพราะฉะนั้นคนอเมริกันเลยเทคะแนนให้ทรัมป์ ชนะทั้งที่หลายคนบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนบ้า แต่น่าชื่นชมคู่แข่งของเขาก็คือกัมมาลาแฮร์ริส นะฮะ คำแรกที่กัมมาลาแฮร์ริสบอกว่าสปิริตนี่น่าจดจำไว้นะฮะ ฝากไปถึงลุงป้อมนะฮะ ฝากไปถึงลุงป้อม นะ กัมมาลาแฮร์ริสเนี่ย พูดในฐานะคนที่รับทราบผลการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐ อย่างไม่เป็นทางการว่าทรัมป์ชนะตัวเองแล้วเนี่ยกามาลาแฮร์ริสผู้แข่ง พูดว่าอะไรฮะ พูดว่าการยอมรับความพ่ายแพ้ คือ สปิริตประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นตัวเองยอมรับความพ่ายแพ้ ก็ฝากไปถึงลุงหยุม คนบ้านป่าด้วย นะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ชนะอย่าพยายาม แล้วความพยายามของตัวเองเนี่ยมันไปทำลาย ภาคส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นสปิริตแรกของประชาธิปไตยคือ ยอมรับถ้าตัวเองแพ้ต้องยอมรับนี่คือกามาลาแฮร์ริสทิ้งคำคมไว้อย่างน่าสนใจ ส่วนการบูลลี่บ้านเราเนี่ย มันมีการบูลลี่สองจังหวะ บูลลี่จังหวะแรกที่ผมจะพูดก็คือแบงค์ชาติ บูลลี่จังหวะที่สองคือสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.ที่บูลลี่นายกรัฐมนตรีว่าจบ แน่ใจนะจบรัฐศาสตร์มาจบอะไร จบรัฐศาสตร์จริงหรืออะไรทำนองเนี้ย อ่ะผมจะเล่าถึงเรื่องแบงค์ชาติให้ฟังก่อน เรื่องแบงค์ชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเรื่องน่าติดตามมาก เพราะหลังจากที่แบงค์ชาติเนี่ยเลื่อน การลงมติ เลือก ประธานบอร์ดแบงค์ชาติ ซึ่งเลือก3คนคนที่1คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง นะคนที่2กูลิศ สมบัติสิริ และ คนที่3สุรพลนิติไกรพจน์ทั้งหมดเนี่ยคือ ด็อกเตอร์หมดมีคุณสมบัติดีหมด แต่ถูกต่อต้านจากคนแบงค์ชาติก็ดี ถูกต่อต้านจากนักวิชาการก็ดี ถูกต่อต้านจากอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติก็ดี บอกว่าไปบูลลี่ว่า คุณกิติรัตน์เนี่ย เป็นคนของพรรคการเมือง คุณกิติรัตน์ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลนี้นะ แต่คุณกิติรัตน์เคยรับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีสมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งมันก็หลายปีแล้ว มันก็หลายปีบอกว่าเป็นคน ของพรรคเพื่อไทย คุณกิติรัตน์ก็บอกว่าเฮ้ย ผมไปอยู่ตลาดหลักทรัพย์มาตั้งนานนะ แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเขาก็เห็นความรู้ความสามารถก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรถ้าเขาจะเลือกผม แต่ว่า บอร์ดแบงก์ชาติก็ไม่ฝืนก็เลื่อนกระแสตัวนี้ไปก่อน เมื่อเลื่อนกระแสไปนี้ปุ๊บมันเกิดการบูลลี่ขึ้นมา ไม่ใช่บูลลี่คุณกิติรัตน์เป็นคนพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ไปบูลลี่คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นะ คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นี่คือใคร คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ก็คือ นะฮะเป็นอดีตนักการเมืองเป็นอดีตนะส่วนใหญ่จะถูกรับเชิญมานะเป็นประธานสรรหาครับ คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานสรรหาบอร์ดแบงก์ชาติซึ่งไม่เคยมีครั้งไหน ในประเทศนี้ที่เขาไปบูลลี่กรรมการสรรหา บอกว่าคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ยเป็นคนในเครือข่ายทักษิณชินวัตร ผมก็กลับไปอ่านประวัติสถิตลิ่มพงษ์พันธ์มา ปรากฏว่าสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ย เป็นสวยุคลุงตู่มาตั้ง5ปีครับ เป็น250สวเป็นสวรุ่นสวะ รุ่นลุงตู่ ถ้าจะบอกว่าสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นเครือข่ายทักษิณไม่ถูกต้อง แต่ถ้าบอกว่าสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นสวยุคลุงตู่เป็นเครือข่ายลุงตู่อาจจะใช่ นี่เขาบูลลี่สถิตลิ่มพงษ์พันธ์ว่าเป็นเครือข่ายทักษิณซึ่งมันเป็นเรื่อง20ปีแล้ว แต่ล่าสุดของล่าสุดคือสถิตเพิ่งจะออกมาจากสว รุ่นลุงตู่ ไม่พูดฮะ คนที่บูลลี่เรื่องนี้ไม่พูดว่า ประธานสรรหาประธานบอร์ดแบงค์ชาติเนี่ยชื่อดร.สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ย เป็นคนของลุงตู่ไม่พูดฮะแต่พูดว่า สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นเครือข่ายของทักษิณชินวัตร วันนี้ถ้าจะเอาแบงค์ชาติให้สะอาดสะอ้านเลยมันถ้ามันจะกวาดบ้านก็ต้องกวาดหมด นะฮะอย่างผมยกตัวอย่างอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติคนหนึ่ง ประสานไตรรัตน์วรกุล ก่อนที่มาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาตินี่คือใครฮะคนที่คัดค้านเนี่ยนะตั้งประธานบอร์ดแบงค์ชาติเนี่ย เป็นอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นคนของกสิกรไทยมาก่อน วิรไทยสันติประภพเป็นใครมาก่อนนะ เป็นคนของไทยพาณิชย์มาก่อน ประสานเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติมาจากกสิกรไทย วิรไทยสันติประภพเคยทำงานอยู่ไทยพาณิชย์ ต่อจากวิรไทยสันติประภพผู้ว่าแบงค์ชาติคือเศรษฐพุทธ นะเศรษฐพุทธคนปัจจุบันเนี่ยก็มาจากไทยพาณิชย์ศิษย์เก่าไทยพาณิชย์ทั้งนั้น ปรากฏว่า ทำไมผมก็ถึงบางอ้ออ๋อทำไมประชาชนประเทศนี้มันถึงไม่ได้ประโยชน์จากแบงค์ชาติเลย แต่ผู้ที่ได้ประโยชน์จากแบงค์ชาติเต็มๆคือพวกแบงค์พาณิชย์เพราะมันมาจากแบงค์พาณิชย์ทั้งนั้น ลองดูแต่ละคนเนี่ยออกไปจากผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไปนั่งบริษัทเอกชน ออกจากผู้ว่าแบงค์ชาติก็ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาธนาคารพาณิชย์ แล้วมัน ผลประโยชน์มันไม่ทับซ้อนเหรอผมถาม แล้วคุณเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วคุณจะไม่ เอ็นเอียงไปหา บริษัทที่มันเป็นธนาคารพาณิชย์ของเอกชนเหรอเป็นไปไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะลากไส้กันมาจริงๆเนี่ย มันลากไส้กันได้หมดอะประเทศนี้ นะครับคุณบอกว่าสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นเครือข่ายของทักษิณเมื่อ20ปีที่แล้วผมถาม และไอ้ที่ว่าเป็นสวยุคลุงตู่5ปีคุณไม่พูด คุณเลือกที่จะพูดเลือกที่จะเอาข่าวสารเนี่ยมาให้คน เนี่ยเสพข่าวสารเนี่ยเขาก็เข้าใจผิดว่าโอ้โหทักษิณส่งคนเข้ามาโอ้โหชินวัตรส่งคนเข้ามาโอ้โหพรรคเพื่อไทยส่งคนเข้ามาครอบงำ ซึ่งประธานบอร์ดแบงค์ชาติเนี่ย บอกให้นะไม่ว่าจะเป็นกิติรัตน์ ณ ระนอง นะฮะ ดร.กุลิศสมบัติสิริ นะอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์เหมาะสมทุกคนฮะ เขาไม่ได้ห้ามกติกาไม่ได้ห้ามว่าแบงค์ชาติเนี่ย นะครับ สามารถตั้งคนที่มาจากพรรคการเมืองได้ไม่มีข้อห้ามฮะ แต่ไอ้พวกที่ค้านเนี่ยไอ้พวกหน้าโง่ที่ค้านน่ะผมเอางี้ก็แล้วกันที่ไปบูลลี่เขาเนี่ย <coughs> ไอ้พวกคปท.ม็อบหมอยหมาเนี่ย มันไปยุ่งทุกเรื่อง ล่าสุดก็เพิ่งไปประท้วงให้รัฐบาลยกเลิก MOU 44 ไอ้วันที่มันไปประท้วงที่แบงค์ชาติก็ไอ้คนเดิมไอ้ชุดเดิมของคปท.เนี่ย ไอ้ม็อบหมอยหมาม็อบฟันปลอมเนี่ยแหละ มันก็ไปประท้วงมันคิดว่ามันฉลาดเต็มที่มันไปประท้วงว่าไม่ให้ มีการเลือกตั้งประธานบอร์ดแบงค์ชาติจนทำให้เขาต้องเลื่อนไงฮะ แล้ว การที่เงื่อนไขไม่ได้เขียนว่าประธานบอร์ดแบงค์ชาติเนี่ยห้าม พรรคการเมืองส่งมา ในการเขียนเงื่อนไขคนที่ยังมาเป็นประธานบอร์ดแบงค์ชาติเนี่ย คณะ บอร์ดแบงค์ชาติเองเสนอเข้ามาได้ ซึ่งบอร์ดแบงค์ชาติก็เสนอมาเหมือนกันนะ กระทรวงการคลังก็ส่งคนเข้ามาได้มาให้พิจารณาเพื่อจะมาดีเบตกันว่าใครเหมาะสมที่สุด ใครส่งมาก็ได้มีความรู้ความสามารถฮะ แต่ถามว่าใครรู้จักกุลิศ สมบัติสิริมั่งแทบจะไม่รู้จักฮะ ใครรู้จักสุรพลนิติไกรพจน์รู้จักฮะแต่รู้จักในนามที่เขาเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย แต่ถ้าเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนี่ต้องเป็นกิติรัตน์นั่นแหละน้องเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คนที่เป็นถึงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่เหมาะกับประธานบอร์ดแบงค์ชาติเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ แต่ไอ้พวกที่มันบูลลี่เนี่ยมันจะบูลลี่ว่า กิติรัตน์ก็ไม่เหมาะเพราะเป็นคนของพรรคเพื่อไทยทั้งที่เขาเป็นแค่ที่ปรึกษายิ่งลักษณ์ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ กี่ปีแล้วฮะ ตั้งแต่ก่อนปี57ฮะปีนี้ปี67ฮะ10 กว่าปีที่แล้ว เป็นที่ปรึกษายิ่งลักษณ์ฮะ นอกจากบูลลี่กิติรัตน์แล้วมาบูลลี่ นะสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ประธานสรรหาประธานคัดสรรประธานบอร์ดแบงค์ชาติ บอกว่าเป็นคนของเครือข่ายทักษิณ ทั้งที่สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นสวยุคลุงตู่ลุงป้อมฮะ อยู่ครบ5 ปีเลย ทำไมไม่พูดเลือกพูดที่จะเอาใส่ร้ายบูลลี่ด้อยค่า ว่าคนเหล่านี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยส่งมาคนเหล่านี้ทักษิณส่งมาคนเหล่านี้ชินวัตรเครือข่ายชินวัตรทั้งนั้น นี่การบูลลี่ที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือตรงนี้ ไปด้อยค่า ทั้งว่าที่ประธานบอร์ดแบงค์ชาติว่าด้อยค่าทั้ง ประธานสรรหา คือคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ไม่รู้ สี่รู้แปดเลย นะมึนไปเลยว่าเฮ้ย มันมีการประท้วงประธานสรรหาด้วยเหรอวะเนี่ย ว่ามาจากเครือข่ายทักษิณทั้งที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งออกจากสวยุคลุงตู่ลุงป้อมมา ประเทศนี้มันแปลกเว้ย แล้วเรื่องสุดท้ายที่ผมจะบอกคือการบูลลี่นายกเมื่อกี้บูลลี่แล้ว บูลลี่คนสรรหาประธานบอร์ดแบงค์ชาติการบูลลี่นายกเนี่ย เริ่มจากคนนี้ฮะ สมชัยศรีสุทธิยากร ทำไมต้องด้อยค่านายก ผมบอกว่าอาการด้อยค่านายกเนี่ย นะ มันจะเป็นอาการของสลิ่ม ผมเคยพูดแล้วสลิ่มเนี่ยผมเป็นคนบัญญัติคำว่าสลิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมจะเข้าใจอาการของสลิ่มสมชัยคือสลิ่มเต็มตัว เพราะอะไรฮะ นอกจากเป็นสลิ่มแล้วล่ะมันยังเป็นแมงสาบมาก่อนนะฮะ สลิ่มกับแมงสาบแยกกันฮะ ไอ้นี่เป็นทั้งแมงสาบมาก่อนเป็นทั้งสลิ่มในตัวเดียวกันฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ข้อความ ลงนะโซเชียลตัวเอง นะเรื่องของ MOU 44 บอกว่า นายกเนี่ย หมายถึงคุณแพทองธารชินวัตรแถลงข่าวเนี่ยเรื่อง MOU 44 เนี่ย นะจบรัฐศาสตร์จริงหรือ นะ จะ ด้อยค่านายก ผมบอกว่าคนที่ด้อยค่านายกประเทศตัวเองเนี่ย แสดงว่ามันไม่เคยภูมิใจประเทศตัวเองเลยมันไม่เหมือนสหรัฐอเมริกาไม่เหมือนทรัมป์เลือกตั้งจบคนอเมริกาเขาชื่นชมฮะคนที่เลือก คู่ต่อสู้กัมลาแฮร์ริสเขาก็ชื่นชมเพราะว่าคุณได้ฉันทามติคนมา เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเขาก็ภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นเขาจะยกย่องทรัมป์ นะครับ นะว่านี่คือตัวแทนของคนอเมริกันเหมือนกันนะนายกแพทองธารคือตัวแทนของคนไทย แต่คุณไม่ภาคภูมิใจคุณพยายามจะด้อยค่าแล้วต่างประเทศมันจะให้ค่าได้ไง ใน <coughs> ขณะที่คนไทยเองเนี่ย ยังไม่ภาคภูมิใจเลยคุณ จะโกรธคุณจะเกลียดไงก็เรื่องของคุณ นะฮะ คือสมชัยเนี่ยมาบอกว่า นะกรณี MOU 44 เนี่ยจะควรเดินหน้าต่อหรือไม่ นะครับซึ่งมี ข้อความหนึ่ง นะ ที่คุณสมชัย นะบอกว่า กรณีนี้เนี่ย แน่ใจนะว่านายกนะ จบรัฐศาสตร์มานะครับ ซึ่งนายกเนี่ยผมดูแล้วการแถลงข่าวของนายกเนี่ยเขาเข้าใจหมดอะ ว่า จะแถลงข่าวยังไงจากเรื่องที่มัน ดูแล้วปั่นขึ้นมาเนี่ย เรื่องที่มันเฟกขึ้นมาเนี่ย นะครับทำไงให้มันดูแล้วมันซอฟที่สุด นะฮะนายกก็พูดว่า MOU ยกเลิกไม่ได้ ซึ่งสมชัยบอกว่าโอ้การพูดอย่างนี้เนี่ยแน่ใจว่านายกจบรัฐศาสตร์มาจริงหรือเปล่า MOU ยกเลิกไม่ได้ความหมายของนายกก็คือว่า เมื่อเราตกลงกับเขาแล้ว แล้วเป็นข้อตกลงที่ยุติกันทุกฝ่ายแล้ว แล้วคุณจะไปยกเลิกเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะเอาใจม็อบส้นตีนพวกนี้เหรอไม่ใช่ฮะ เพื่อจะเอาใจพวกสลิ่มพวกนี้ไม่ใช่ฮะ คือการที่ไม่ยกเลิก MOU แล้วต้องเดินหน้าเจรจา MOU ต่อไปเพราะมันเป็นกติกาโลก มันไม่มีใครยกเลิก MOU ด้วย จริตที่ถูกม็อบในประเทศคัดค้าน ม็อบเท่าหยิบมือหยิบหมอยคัดค้าน แล้วต้องยกเลิก MOU เพื่อจะเอาใจม็อบมันเป็นไปไม่ได้อะนายกเลยบอกว่ายกเลิกทำไมฮะ ยกเลิกก็เดี๋ยวจะมีปัญหา ก็ไม่เห็นนายกต้องพูดผิดอะไรทำไมต้องถามว่าจบรัฐศาสตร์จริงหรือ สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเคยเป็นอาจารย์รัฐศาสตร์เข้าใจ นะจากธรรมศาสตร์จนได้รับการคัดเลือกแบบฟลุกหรือไม่ฟลุกก็ไม่รู้ ได้มาเป็นกกต.ในยุคที่จัดการเลือกตั้งมั่วๆปัดเศษนั่นแหละเขาเลยครับ สมชัย นั้นตอนนั้นก็เลยมีแสง ในตัวเพราะอยู่องค์กรอิสระ อยู่องค์กรอิสระฮะ เราดูแล้วสุดท้าย นะพูดจาไม่อยู่กับล่องกับลอยหรือไงไม่รู้ ยุคคสช.นะ ยุคคสช.ก็เลยถูกม.44 ปลดฮะปากพาซวย ถูกปลดฮะ นะเมื่อ20 มีนา 61ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปากพาซวยคำสั่งคสช.เลยปลด อดีตกกต.คนนี้ออก เมื่อมีนา 61เมื่อจบจากมีนา 61ปุ๊บเนี่ยนะถูกปลดเสร็จ ตัวเองก็ไปสมัครพรรคแมงสาบ ไปอยู่ประชาธิปัตย์ลงสสสมุทรสาครนะ คุณเป็นกกต.ออกจากกกต.ปุ๊บสมัครประชาธิปัตย์เลยคุณจะเป็นกลางตรงไหนอ่ะ คุณจะเป็นกลางตรงไหนอ่ะ นะไปลงพรรคแมงสาบจังหวัดสมุทรสาคร ไม่ได้รับเลือกตั้งใครจะเลือกมึงอ่ะ เป็นกกต.ก็โอ้โหทำงานยุคจัดการเลือกตั้งแบบมั่วๆซั่วๆนะฮะถ้าจำได้ยุคปัดเศษนะ หลังจากที่ลงประชาธิปัตย์ไม่ประสบความสำเร็จ สมชัย ก็ไปสังกัดเสรีรวมไทย พรรคของเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะฮะ สังกัดเสรีรวมไทยปี 64ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานยุทธศาสตร์และนโยบายพรรคเสรีรวมไทย ฟังให้ดีนะ ออกจากประชาธิปัตย์เพราะสอบตกทางการเมืองไปลงสสสมุทรสาครแต่เก่งเหลือเกินบูลลี่นายกว่านายกจบรัฐศาสตร์มาดูคนจบรัฐศาสตร์จริงๆแล้วเป็นอาจารย์สอน ที่ธรรมศาสตร์ก็คือสมชัยศรีสุทธิยากร เป็นอดีตกกต.ไม่รู้ได้มายังไงฟุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่จัดการเลือกตั้งมั่วที่สุดก็คือยุคท่านนี่แหละ ลงประชาธิปัตย์ปี 61สอบตกที่สมุทรสาคร แล้วก็ออกฮะออกจากประชาธิปัตย์ นะ ก่อนช่วงระหว่างออกจากประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ก็ถ้าใครเห็นภาพนะ ก่อนที่จะไปอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยแขวนนกหวีดมาก่อนนะ เคยไล่เป็นส่วนร่วมม็อบพันธมิตรของสุเทพเทือกสุบรรณนะ ของนกหวีดนะเดินสาย หาแสงตลอดนะครับก็คือของนกหวีดก็คืออดีตกกต.คนนี้แหละแล้วมันจะเป็นกลางตรงไหนล่ะผมถาม ไปสังกัดเสรีรวมไทยเขาแต่งตั้งเป็นประธานยุทธศาสตร์ และนโยบายของพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย นะสมัยแรกเนี่ยได้9คน ต่อมาได้สมชัยศรีสุทธิยากรเป็นประธานยุทธศาสตร์และนโยบายพรรคเสรีรวมไทย จากสส9คนเหลือ1คน <laughs> โอ้ไอคนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> มันโอ้อย่าให้อยู่นะพรรคไหนอย่าไปให้อยู่เด็ดขาดนะ พรรคเขาเคยมีสส9คน10คนเสรีรวมไทย ได้คนนี้เป็นประธานยุทธศาสตร์ไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้เล็กนะฮะ ประธานยุทธศาสตร์และนโยบายพรรคเสรีรวมไทย จากเคยได้สส9คนเหลือคนเดียว <laughs> นี่ครับไอ้คนบูลลี่คนอื่นนะฮะ แล้วปากพาซวยถูกพลเอกประยุทธ์ปลดจากตำแหน่งกกต.คนนี้ไม่ชอบเผด็จการนะ สมชัยไม่ชอบเผด็จการเพราะเผด็จการมาปลดตัวเอง แต่ตัวเองเป็นสลิ่มเป็นเผด็จการซะเองฮะ ลงสวล่าสุดเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ย ก็สอบตกลงสวก็สอบตกคือถ้าไปเลือกจริงๆนะฮะพวกนี้ไม่มีผ่านหรอกครับ และพฤติกรรมเนี่ยเหมือนตัวเองเนี่ยหายจากแสงไปนาน หายจากแสงไปนานฮะตอนนี้ก็เลยหิวแสง เลยมาบูลลี่นายกมาด้อยค่านายก ด้อยค่านายกว่าโอ้นายกจบรัฐศาสตร์มาจริงหรือ มันเหมือนคนถามอะ ถามแหมบางคนผู้ใหญ่บางคนนะถามเด็กๆจบใหม่เนี่ย บางคนมันก็น่าตบปากมากนะ ถามว่าหนูเรียนอะไรมาอ๋อผมจบรัฐศาสตร์ครับ ไปทำงานที่นู่นที่นี่ เงินเดือนเท่าไหร่หรือ <laughs> บางคนก็ถามอย่างนี้มันถามคำถามพวกนี้มันน่าตบปาก มันก็เหมือนถามอ่ะนายกจบรัฐศาสตร์จริงหรือ ถึงพูดว่า MOU 44 เนี่ย ยกเลิกไม่ได้ จริงๆมันยกเลิกได้แต่ถามว่ามันจะยกเลิกเพื่ออะไรมันต้องตอบอย่างเงี้ย ตอบสมชัยอ่ะว่าคุณจะให้ยกเลิกเนี่ยยกเลิกเพื่ออะไร นายกก็พูดถูก ไม่จำเป็นต้องยกเลิก ยกเลิกแล้วมีผลเสียหรือมากกว่าผลดี คุณอย่าไปคิดว่าเส้นที่เขาลากมาแล้วเราต้องไปยอมรับไม่ใช่ นะกัมพูชาลากมา โดนเกาะกูดก็ไม่ใช่เขาเว้าถึงเกาะกูดแล้วเขาก็เว้า12นะ12ไมล์ทะเล เขาเว้าเกาะกูดฮะ ไปดูแผนที่ใน MOU 44 ให้ดีก่อนสมชัยก่อนจะพูดมาถึงเกาะกูดเขาไม่ได้ขีดเกาะกูดนะเขาเว้าเกาะกูดฮะ รอบเกาะกูด12ไมล์ทะเลเนี่ยเป็นของเกาะกูดฮะไม่ใช่เฉพาะตัวเกาะนะ12ไมล์ทะเลออกไปด้วย เพราะฉะนั้นพื้นที่ทับซ้อน 26,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของไหล่ทวีป เขมรประกาศมาปี15ไทยประกาศไปปี16พื้นที่ตรงกลางมันก็เลยทับซ้อนกันไม่เกี่ยวกับเกาะกูดเพราะฉะนั้นนายกพูดถูกแล้วว่า MOU 44 จะยกเลิกไม่ได้ สมชัยก็เลยไปตีความว่าคุณจบรัฐศาสตร์มาหรือ ลักษณะการพูดดูแคลนการพูดด้อยค่าอย่างเงี้ยมันเป็นอาการของพวกสลิ่ม อยากจะมีแสงขอให้กูด่านายกเถอะ กูด่านายกเนี่ยคนอื่นจะได้ชื่นชม ผมนึกถึงคนคนหนึ่ง ด็อกเตอร์ แต๋ว ด็อกเตอร์เสรีเนี่ย ทำพฤติกรรมแบบไอ้สมชัยเนี่ยบ่อย ทำพฤติกรรมแบบสมชัยเนี่ยบ่อยบูลลี่นายก ตลอด นี่คือพฤติกรรมของคนไทยบางคนนะที่ไม่ภาคภูมิใจนายกไทย แต่นายกไทยวันนี้ไปฉาย ความสง่างามในเวทีโลกสารพัดฮะ นายกอุ๊งอิ๊งไปไหนเนี่ย สื่อต่างชาติจับตามอง ไปจีนรอบนี้เนี่ยนะก็ต่างชาติจับตามองนอกจากเป็นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ นายกของไทยแล้วยังเป็นผู้หญิงคนเดียวในภูมิภาคนี้นะฮะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าคุณไม่ภาคภูมิใจ คุณก็เลือกสงบปากสงบคำได้ แต่ไม่ใช่ไปบูลลี่นะด้วยอาการหิวแสง นะมาบอกว่านายกจบรัฐศาสตร์จริงหรือ ผมถามไปตกลงว่าคุณเป็น คนไทยหรือเปล่าเนี่ย นะไม่ได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทยเลยเหรอ นะใครขึ้นมาก็บูลลี่หมด นะฮะผมก็เลยแปลกใจว่าเอาประเทศนี้เนี่ยมันอยู่ได้ด้วย อย่างนี้เหรอและสลิ่มตอนนี้มันจะดิ้นตายนะ สลิ่มเนี่ยผมบัญญัติคำนี้ขึ้นมาเพราะผมรู้ว่าอาการพวกนี้สลิ่มเนี่ยคือตัวแทนอย่างเงี้ยหน้าตาแบบสมชัยเนี่ยคือสลิ่ม หน้าตาอาการมีความรู้ แต่แกล้งโง่ มีความรู้แต่แกล้งโง่แล้วพวกนี้หิวแสง ชอบฉายนู่นฉายนี่ ที่ไม่เข้าท่าขอเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆก็ดีเพราะอะไรเพราะหลังจากที่โพสต์ Facebook อย่างนี้ออกไปปุ๊บ เดี๋ยวจะมีช่องทีวีมันจับเอาประเด็นคนเหล่านี้ไปออกทีวีต่อเชิญออกรายการต่อสังเกตไหมว่าทีวีตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ภาคภูมิ นะ มติชน หรือช่องต่างๆเนี่ย มันหาคนประเภทนี้ที่ตำหนิรัฐบาลที่ด่ารัฐบาล จิกกัดรัฐบาลที่เป็นพวกประเภทไอ้สลิ่มเนี่ย ทั้งเปิดเผยสลิ่มเปิดเผยและไอ้สลิ่มซ่อนรูปเนี่ย มาเป็นนักวิจารณ์นักวิเคราะห์ ทางการเมืองตามช่องต่างๆแล้วคนก็ชอบดูด้วย คนไทยนี้ก็แปลกมันก็ชอบดู ซึ่งผมดูแล้ว เฮ้ย วันนี้เราต้องบอกว่าอาการพวกนี้มันคืออาการของสลิ่มที่อิจฉา อิจฉาตาร้อนเนี่ยเห็นนายกประสบความสำเร็จเห็นนายกอยู่ในนะ โฟกัสของนานาชาติเนี่ยอิจฉาตาร้อน เพราะเราคุ้นเคยกับอะไรฮะ เราคุ้นเคยกับพวกชื่อเดิมๆนะโอ้ประเทศไทยตอนนั้นมันจะขาดคนเหล่านี้ไม่ได้หมอประเวศวสีอนันต์ปัญญารชุนนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปครูหยุยเสรี สุวรรณภานนท์คำนูนสิทธิสมานสมชายแสวง มันขาดคนพวกนี้ไม่ได้มันเคยชินกับที่เผด็จการมันตั้งคนพวกนี้มาแล้วคุ้นหูกับคนพวกนี้ นึกว่าคนพวกนี้คือพวกคนดีคนมีคุณภาพแต่ไม่ใช่เลย ข้อจริงๆคนไทยมีให้ตัวเลือกอีกเยอะ เยอะมากฮะ มีคนที่ดีที่ไม่ต้องโฆษณานี่อีกเยอะดีกว่าพวกที่จิ้มมาพวกสลิ่มที่จิ้มมาพวกนี้ เนี่ยคือตัวอย่างของพวกสลิ่มผมยกตัวอย่างคือไอ้นี่คือสลิ่มตัวพ่อเลย นะครับเพื่อจะให้เรารู้ว่าอาการเหล่านี้คืออิจฉา นะอิจฉาตาร้อนอิจฉา หรือว่านายกโอ้โหมายังไงเนี่ยพรรคเพื่อไทยอิจฉาอิจฉาหมดตอนนี้ อิจฉาตาร้อนเป็นอาการหิวแสง และทั้งหมดคืออาการของสลิ่มหน้ามืดตามัว ก็วิจารณ์กันโดยไม่ได้สนใจสังคมโลกสนใจแต่โลกของตัวเองสนใจแต่กาลาที่ครอบไว้เท่านั้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมขอบคุณทุก การกดไลค์กดแชร์และไปตามได้ใน YouTube เริมทีวีพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ